เด็กๆ นี่ถ่ายเป็นหลักฐานก่อน ได้กลิ่นแม่กินแคบหมูเหรอ เอาวางบนตู้ปีนหากันใหญ่เลย ทำไมเด็กบ้านนี้มันเป็นอย่างนี้ เห็นแม่กินอะไรก็อยากกินหมด ข้าวผัด ผัดปลากระป๋อง ผัดกะเพราปลากระป๋อง ไข่เจียว ไข่ดาว แล้วอะไรคะวันนี้ แคบหมู เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกินขนมจีน น้ำเงี้ยวจะกินไหม กินไหม เด็กๆ แม่คุยกับใครเนี่ย แม่คุยอยู่คนเดียวเลยนะ <laughs> แม่พากย์เสียงพวกหนูไง ชอบไหมเนี่ย เดี๋ยวแม่เอาลง YouTube น้องเหลือวันนี้ทำไมรู้สึกโตขึ้นเยอะเลยอะ ดูตอนเช้ากลับมาตอนเย็นทำไมมันรู้สึกมันโตขึ้นเยอะจังเลยเลยลูก ดูดิ เด็กประมาณเดือนกับเด็ก 4 กับ 5 เดือน เจ้งปังปัง 5 เดือน น้องเหลืออายุเท่าไหร่ เดือนนึง น่าจะประมาณเดือนนึง อีเจ๊ให้โชคเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย เจ๊ให้โชค 4 เดือนกว่า เจ๊ปัง 5 เดือนกว่า น้องเหลือประมาณ 1 เดือน กินกันอีกไหมแคบหมูอ่ะ แม่เคี้ยวให้ กินเยอะไม่ดูดีลูก มันคอแห้ง กินแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวติดคอตาย เสียงแม่ใจ